โอ้โหย อืม ยังคงมาตรฐานขับรถเหมือนเดิม เออ ขอโทษครับ ว่าไปทางนี้ดีกว่าลัดกว่า โอ้ what the fuck โอเคเพื่อน โอ้ ขอโทษ โอ้ย โอ้หวัดยังไม่หายเลยเนี่ย ตอนเนี้ย ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้โอ้ อะไรของกูวะเนี่ย ครับ สวัสดีก็ขอเปิด เปิด ประตู อ่ะ ไป เราเริ่มไปทำภารกิจกันเลยดีกว่านะครับทุกคน ไหน ดูซิ มันมีให้เช็คอะไรวะเนี่ย มา ตูด
Palin Correctional Center.
ศูนย์ฟื้นฟูนักโทษ เมื่อไม่นานมานี้
They recently upgraded the place with Blume's state-of-the-art security.
บูมได้ ทำการอัปเกรด ระบบรปภ ระบบตัวล็อกเครือ
Network locks, automated surveillance.
ข่าย แล้วก็กล้องวงจรปิด ถ้าเขาขัง ผู้ชายคนนั้นไว้ในห้องที่เก่า
If they were holding the guy in an older prison, I'd have a problem, but Blume's right on this one.
กว่า ผมมีปัญหา แน่ แต่บ ลูม ก็ทำถูกตรงนี้แหละ
They do make life easier through technology.
มันทำให้ชีวิตง่ายขึ้นด้วยเทคโนโลยีจริงๆอ้อ เดินเข้ามา ในศูนย์ ฟื้นฟูนักโทษ เดินมาอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> อยาก อยากเข้าคุกขนาดนี้ ยกมือขึ้น เอามือไว้ข้างหลัง หน้าแม่งนิ่งมาก ก็กูอยากเข้าคุกอยู่แล้วนี่หว่า อ๋อ เสียง <coughs>
Tell Jody we're even now.
บอกโจดีด้วย โอเค
Don't move.
อย่าขยับ
Pierce. Aiden.
Yes เอเดน โจสมิธ เย็ดเค อย่างนี้ได้เลยเหรอวะ อยากจับ ตอนนี้รู้สึกว่า มา ตูดตูดตูด เย อืม มีข้างบนด้วยวะ สเตลได้ไหมวะ แต่ไม่น่าได้อะมันอยู่ใน ไอ ศูนย์นักโทษอะ ถ้า ถ้า stealth นี่ ถ้า cover นี่คือแบบ แม่งแจ้งแล้วโดนขังเลยเนี่ย ไป โอ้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 อย่าเพิ่งเห็น อย่าเพิ่งเห็น โอ้ ตื่นเต้นจังเลย เอ่อ เครื่องเล่นเสียง
I found something curious. Something called the Bellwether.
ไปสงสัยแล้ว
I don't have a lot on it, but the name popped up during my review of the Run job.
โอเค เฮ้ย
Far as I can tell, it's some kind of code inside C T O S.
เห็นง่ายจังวะ เฮ้ ย
The term bellwether basically means
รู้สึกว่า ซี ที โอ เอ็น นี่น่าจะเป็นแบบหน่วยงานที่ทำเกี่ยวกับ
What a puzzling name for some code inside a smart city.
เทคโนโลยี ใน ตอนนี้นะ ในเกม เนี่ย
I know my programmers,
เป็นศูนย์ใหญ่
they overthink everything. That name is deliberate.
โอเค
Hmm.
จะลงไปยังไงดีวะเนี่ย
My curiosity has been piqued.
เหมือนทางทางนั้นจะมีบันไดนะ ไปได้ปะวะ เอ่ม จะส่องไปส่องมาอยู่นี่แหละ เอ๊ะ ข้างล่างเหมือนมีให้ทำอะไรด้วยวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไหนดูนักโทษสิ ยิ้ม ทุกคนยิ้ม ยิ้มอะไรวะ ติงตองวะ อ่า ไม่ดี ทำยังไงดี อืม ต้องไปห้องตรงหัวมุมชั้นเราให้ได้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นักโทษพวกนี้มัน มันไม่ฟ้องเลยเหรอวะ นี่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  ยัง ยัง ยังเนียนอยู่ ยังเนียนอยู่ครับ ใจเย็นนะ ใจเย็นนะเอเดน นี่รู้สึกว่าเราจะปลดล็อกแล้วนะ โอเค เออ เนียนเนียนเนียน ไปครับ อะไรวะเนี่ย อ๋อ ชิป Electric Palace ไปไหนต่อวะเนี่ย อ่า นี่ไงทางลง อ่า ไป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  ว้าว ไม่เห็นเลยเว้ย เฮ้ย นี่ไง เรียบร้อย เปิดประตู เปิดออกดู ว่าเป็นใคร ต้องไปไหนอีกอะ ชั้นบนเหรอ มันต้องเปิดครบสามชั้นเลยปะเนี่ย ไอ้เหี้ย ได้อยู่เนี่ย ไป เฮ้ย โอเค
Jordi, I found the schedule.
ได้แฟ้มละ
Where's the exercise yard?
จอร์ดี้ ฉันได้กำหนดการละ ลานออกกำลังกาย หาลานออกกำลังกาย โอเค โห แม่ง เด็กแว้นเยอะชิบเป่งเลย ขออภัยด้วยนะครับผม อยู่แถวนี้เด็กแว้นมันเยอะ ทำใจเลย มีอะไรให้ดิวไหมเนี่ย ไปหาอะไรดิวกัน อืม เฮ้ย น่าจะไม่มีอะไรละ ไปประตูฝั่งนู้นได้ป่าวะ ตรงนั้นจะมีประตูป่าวะ เดี๋ยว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  ทางที่เรา เอ๊ะ ทางที่เรามันน่าจะ ลองไปดูดีกว่า มันมีประตูป่าวะ ต้องลองไปดู โอ้ ถ้าเดินไปแล้วไม่มีประตูนะ โคตรเสียเที่ยวเลย อืม โอ้ อยาก อยากดิวโดพวกนายจังเลยเนี่ย นี่ไง แม่งเอ้ย อันนี้มันห้องขังกูนี่หว่า ไปทางนั้นไม่ได้ ต้องไปทางนี้สิลูก โอเค เออเออเออพวกมึงนี่ก็ตาดีจังเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็นนะเอเดน อย่าให้โดนจับนะเว้ย อ๋อตื่นเต้น อืม ไปไปไป เนียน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 นะ ไปนู่นเลยไปนู่นเลยไปนู่นเลย นี่จ้านี่นิน ไปเลยครับ ลงไปทางนี้มันจะเห็นไหมวะ ต้องเสี่ยงซะแล้ว หันหน้าไปลูก พวกมึงไม่คิดฟ้องเดี๋ยวเรากูออกมาเนี่ยฮะ รออยู่เนี่ย หันหน้าไป หันหน้าไป นี่หันหน้าไปฝั่งนู้น เยี่ยม เยี่ยม โอเค เปิดประตู โอเคครับ ไม่คิดสงสัยในเลยเหรอวะ ไอ้เหี้ย ประตูเปิดเองนี่ไม่สงสัยเลยเลย อันนี้คือรปภที่เก่งที่สุด ใช่ไหม ฮะ ฮะ ไม่เข้าใจเลย ถ้ากู ถ้ากูมีรปภแบบนี้นะ <laughs> เหี้ย หัวบริษัทกูเจ๊ง นักโทษแหละนักโทษ นักทูตทุย นักโทษ ไป ไปครับผม ย่องไป อ๋อเนียนไปเลยครับ วิ่งไปเลย เฮ้ย มีตำรวจ
New policy. They think they can nose us out of jobs with this automation shit? Keeley said his paycheck took a hit too.
ไป
Blows, man.
เดินไปเพื่อน
This totally blows.
อ๋อคัน คันหูไม่รู้เป็นอะไร ไม่ใช่นะ ไม่น่าเล่นเลย โอเค ไป เดินไปเพื่อน
There's some electrical issues on the cell floor.
นั่นไง ใ ห้เราล็อก โอเค นี่ไง มีให้เราแฮ็ก เราก็ต้องแฮ็กสิครับ โอเค ตรงแดงๆมันน่าจะจับเวลาวะ เดี๋ยว ขอแก้ นี่ก่อนนะ แก้อะไรวะ แก้ผ้าเหรอ เปล่า จะเล่นอะไรวะเนี่ย โอ้เวน เวน ฟัก ฟัก เอ่อ เอาอีก คราวนี้ข้างล่างไม่ได้อีก อะไรวะ เอ่อ ข้างบน ข้างบน แก้ข้างบน อ้า จะเวลาจะหมดแล้ว เรียบร้อยครับผม
If I remember right, this guy had his own Picasso ink all over his face.
เยี่ยม ถ้าจำไม่ ผิดนะ เจ้านั่น มีหมึกปิกัสโซละเลงอยู่เต็มหน้า
Ugly as shit.
เยอะน่าดูเลยเนี่ย
Makes him an easy mark.
<laughs> น่าเกลียดชิป
He's up here somewhere.
แต่ก็ทำให้หาตัวง่ายดี โอเค ต้องหาคนที่มี ลายสัก ลายสักหรือลายอะไรวะ ลายปิกัสโซ อยู่เต็มหน้า งั้นหรือ โอเค คนนี้ไม่ใช่วะ ไม่มี อันนี้น่าจะทั้งตัวนั้นดำใช่ โอเค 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 ตำรวจไม่น่าใช่หรอกมั้ง คนนี้ก็ไม่ใช่ เอ่อ ใช้เวลาหานานหน่อยนะ รู้สึกว่าต้องหาทุกคนเลยมั้งเนี่ย มองไม่ชัดเลยอะ เวลา เวลา โอ้ อยู่ไหน อยู่ไหนกัน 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 ไลออน อยู่ไหนกันลายพราง เก่งลายพรางเดือยา พูดชื่อ เขาเดี๋ยวเราโดน
Change of plans.
ขอโทษครับ
Our prisoner transfer was a bust, so your plan B.
What do you need us to do?
อ๋อ
Whatever it takes to get this guy talking.
You got it.
นายต้องใช้แผน B เลยเหรอ โอเค หาต่อไป เราไม่สน เราสนแค่ คนที่มีลายสักอยู่ตรงหน้า โอเค มันสักอยู่ตรงหน้ามันไม่เจ็บหรอวะ ถ้าเป็นผมสักนะ ผมเจ็บมาก ผมกลัว กลัวเข็ม กลัวที่ต้องแบบว่ามีมีดอะไรมา เอ๊ะ มีเข็มอะไรมาเจาะตะเกียงแงงแงงแงงมันเจ็บ บางครั้งก็เคยแบบอยากลองไปสักเหมือนกันนะ แต่ว่า อืม ไม่ดีมั้ง
Hello.
เฮ้ย นี่ไง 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 เวลาจะเจอก็ เจอง่ายจังเลย
Now, gonna get you off the roof.
อ่า กำลังโดนรังแกแล้วเราอะ เอ้า อ้อสวัสดีผู้คุม
Who says I have to be moved?
ใครบอกว่าฉันจะโดนย้าย พวกแกเป็นใคร
What about my lawyer?
แล้วทนายฉันล่ะ อยู่ไหน
Answer me!
จะพาฉันไปไหน บอกฉันมา โอ้ โอ้ fuck โอ้ ไอผู้คุมเวน
What are you gonna do?
อ๋อ
I ain't going with a bunch of crooked.
เออ
Damn, better reach him fast before they kill him.
เวน เอ้ย ไปแล้ว โดนลากไปแล้ว ทำไง ดี
That's a problem. Some guards just took our guy.
มีปัญหาแล้ว
Fuck, basement. They're in the basement.
โอเค รู้สึกว่าต้องขึ้นลิฟต์นะครับผม อ่า โอเค วิ่งไปเลยได้ไหมเนี่ย นี่เนียนอยู่ เฮ้ย เยี่ยม วิ่งไปเลย วิ่งไป โอ้โห โคตรเนียนอะ ไม่ตาบอดสัตว์ โอเค รับซะหน่อย
Seems like there's quite the little crooked
เอ่อ เหมือนจะ มีปฏิบัติการที่ไม่ซื่อนิดหน่อยนะ
you bringing
ดูนายเอาความยุติธรรมกลับมาที่ระบบขังคุกสิ
Floor's empty.
โอ้ ชั้นนี้ ว่างเปล่า
Door's wide open.
ประตูก็เปิด
Those silent alarms have gone off. Watch your back.
สัญญาณเตือนภัยมันยังไม่ปิด ระวังด้วย โอเค เพื่อน
What's a couple of bottom feeders doing at the stadium?
ไปทำอะไรอยู่ที่ส เตเดียมวะ
Doing a deal without cutting us in?
แอบไปดีลอะไรกันไว้
Think we don't have friends in high places?
คิดว่าเราไม่มี เพื่อนในไฮเพรสงั้นเหรอ
They expect a cut too. No!
ไม่
I told you already.
ก็บอกไปแล้วไง มันไม่ใช่ข้อตกลง
Deal.
เราแค่คุยกัน
Got called.
เราโดนหลอก
Fuck that prick.
หลอกอะไรวะ
Stop lying.
หยุด โกหกได้แล้ว
We warned you before. Think we won't leave you for dead too?
เราเตือนกัน แล้วนะ คิดว่าจะปล่อยให้แกตายอยู่ที่นี่ไม่ได้เหรอ ฉันไม่ไหวแล้ว
I'll tell you what I know.
ฉันจะบอกทุกอย่างที่รู้
I swear.
ฉันสาบาน
Please, man, I swear.
นะ
And your buddy?
นะ
What happened to him?
แล้วเพื่อนแก ล่ะ
Where's he now?
อยู่ไหน มอริสเหรอ ฉันไม่รู้
No.
ฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน มันอาจจะโดนเขาฆ่าไปแล้วก็ได้
Who's
I don't know.
fucking name?
พวกมันอะ ใคร
Give me name.
ชื่ออะไร ฉันไม่รู้
But you got a good look, didn't you?
โอเค สงสัยเราคงต้องเข้าไปแล้วล่ะ ไป อย่านิ่ง ไป เออ เฮ้ย มีปืนด้วย แหลมเลยครับ อืม ช็อตกัน ไปครับ เดี๋ยวดูซิมีของอะไรให้เราดูอีก อะไรอะ โอ้ ยา ปึ๊บ โอเค อ่า มีอะไรให้ดูอีกไหมเนี่ย ไป ประตู ประตูนั้นเข้าได้ปะวะ ไม่ได้ โอเค เฮ้ย เราต้องไปแบบเนียนๆ ขอสังเกตการณ์ว่ามีกี่ตัวก่อน โอ้โห รถ ผม ผมรำคาญเสียงรถมากเลยนะบอกตรง ทำไมมันต้องไปแต่งท่อเสียงดังวะ ผมไม่เข้าใจเลย อืม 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 โอ้โห ชอบจริงเลยช็อตกัน ไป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  โอเค อืม headshot ไป อืม รุนแรงเหลือเกิน อืม ขาหัก สุดยอด เออ อุ้ย โอ้โห มีบอสด้วย โอเค โอ้โอ้ โอ้ โอ้ เดี๋ยวต้องรอ เดี๋ยวรอ รอ รอมาตรงนี้ โอเค นี่ ตรงนี้ โอ้โห โอ้โห แม่งแรงจัด ห่วยดิวะ อืม ต้องยิงหัวแน่เลย อืม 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ช็อตไหนหูวะ โอ้โห เฮ้ย มีจังหวะยิงเลย นี่ไง ไปทางนู้น นี่ยังตายไม่หมดอีกเหรอวะ อืม ดิวครับ ดิว เอ้ยเอ้ยเอ้ยยังตายไม่หมด ดิว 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 ไหนวะ โอ้นั่นไง อย่านะครับ มาครับผม ไปครับ นี่ สุดว่ะ headshot โอเค โอ้โห นึกว่าเป็นตำรวจ โอเค เฮ้อ เรามาช่วยแกนะไอ้หนูช่วยด้วยใครก็ได้
Relax.
You're inside.
ใจเย็นนายเข้ามา
How'd you get inside, man?
นายเข้ามาได้ไง
You know, it was pretty simple.
นายรู้ไหม มันเป็นเรื่องพื้นๆ
These high-tech security prisons, they make it quite easy, really.
ที่คุกไฮเทคแบบนี้ มันทำให้ง่ายขึ้นมากเลยล่ะ
Have we met?
เราเคยเจอกันไหม
What?
อะไร
Have we met?
เราเคยเจอกันไหม
Uh,
ไม่
no.
ฉันฉันไม่เคยเจอนาย มาก่อนเลย
No, I never seen you, man.
Hmm.
อื ม
Yeah, I didn't think so.
โอเคฉันไม่คิดว่างั้นนะ
So you're in here for
อืม นายอยู่นี่มาหกสิบวันแล้ว
sixty days. In good behavior, you're out in thirty.
ถ้าความประพฤติดีอีกสามสิบวันนายก็ได้ออก
<clears throat> What does that say?
มันเขียนว่ายังไง เออ
sixty years?
หกสิบปี
What are you doing, man?
นี่แกจะทำอะไร
I'm just showing you an alternate future.
มันก็บ่งบอกถึงอนาคตแก ไง
In case you get the urge to share your stories or
ถ้า แกเกิดอยากเล่าเรื่องนี้ให้คนอื่นฟัง หรือ
make a deal with the cops.
ไปทำข้อตกลงกับตำรวจ
We're clear, right?
เคลียร์ไหม อืม ข่มขู่โจสมิธหนีออกจากเรือนจำ โอเค
Jordy,
อ่าจอร์ ดี้
it's done.
เรียบร้อยละ
Fantastic. I'm guessing you're eager to get out of there.
โอ้เยี่ยมไป เลย
There's a care package on its way for you.
นายคงอยากจะ ออกไปจะแย่แล้วสิ ของกำลังส่งไปให้นายอ่ะ
Don't worry, you'll see it.
โอเคกำลังมีสองคนและคนเลยของคุยของของนี่ไงของมาถึงเร็วดีจังเลยเนาะโอเคตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอะไรวะเนี่ยไม่แปดด้านเลยเฮ้ยเฮ้ยเปลี่ยนชุดแล้วโอเค
All units be advised. Suspect has been located. Officers requesting backup.
โอ้ชิบหายละต้องหนีตำรวจอืมตำรวจแม่ง
Copy that.
คิวไม่ได้ด้วยนะโหแมงเจอดอกแรกนี่ไม่กล้าเดินต่อเลยครับขอโทษนะขอโทษนะขอโทษนะโอเคไปครับผมไปครับผมโน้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 เออเออเอออืมชิบแล้วชิบหาไม่เจออีกแล้วโคตรไม่ชอบเลยหนีตำรวจเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาไปทาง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 ให้ตายสิซาร่าเฮ้ยเป็นจังไดล่ะเป็นจังไดล่ะตำรวจโอ้โอ้โอ้หืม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 โอเค หาหาทางหนีก่อน ไม่เอา ไปทางไหนวะ โอเค มาทางนี้ก่อนโอเคตรงมาเลย นี่ไง เออเออเออ
A high-powered patrol unit's been dispatched after the suspect.
อ่า โอ้ยคุณตำรวจ ใจเย็นนะครับค่อยๆคุยกัน อ่าอ่าอ่า อ่า หืม โคตร โคตรไม่อยากหนีตำรวจเลยโคตรโคตรไม่อยากหนีจากตำรวจเลยตำรวจก็คือแบบถ้าจะหนีเวลาหนีมันก็ต้องหนีให้พ้นอ่ะ จะคิวจะยิงจะสู้ไม่ได้ ถ้าเป็นพวก fixer นี่ก็คือแบบว่า ยังได้อยู่นะ อ๋อ เนี่ย โอ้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  โอ้หาทางหนีต่อไป อืม ไปให้สุด โอเค โอ้แบตจะหมดแล้ว มีใครพก power bank มาครับ ไปแล้ว อืมลิ้นพันนะพูดไม่ออกเลยสงสัยต้องไปฝึกลิ้นซะละอ่ะเออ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  ไม่เอ้ย คุณตำรวจ ดูดิ คุณตำรวจแม่งน่าหมั่นไส้ว่ะ สวยเพื่อน อืมอืมโอ้จะระเบิดแล้วรถกู โอ้ ตำรวจจ้า โอ้โหรถคุณตำรวจแม่ง อืม ตำรวจ คุณตำรวจคุณตำรวจ โอ้ยโอ้ย โอ้ย ยังไงดี โอ้รถคุณตำรวจแรงขอขอรถหน่อยจ้ะขอยืมรถหน่อยจ้า ขอยืมรถหน่อยจ้า โอเคเพื่อน ไป อืม ตื่นเต้นที่สุดแล้วการหนีตำรวจเนี่ย โอ้ โอ้โอ้คุณตำรวจคุณตำรวจคุณตำอืมอืมอืมสวยเพื่อน โอเค อืมอืมจะเลี้ยวมาทำไมจะเลี้ยวมาทำไมอืมอืมอืม โอเค โอเคครับ ไหวอยู่ โอเค เฮ้ยจะรอดแล้วจะรอดแล้วจะรอดแล้วอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว one two three อ่า ว้าว
That plan actually worked.
แผนนั้นได้ผลจริงด้วย ผมปกปิดตัวตนที่แท้จริงไว้ได้
Identity's safe.
ตอน นี้คนที่ทำร้ายลีน่า
Now, Lena's attackers.
ผมต้องการตัวคนที่ต้องรับผิดชอบ
I want the one responsible. Damien bragged about a second hacker.
เดเมียนพระพร่ำเรื่องของแฮกเกอร์คนที่สองที่ว่ามีอีกคนหนึ่งอยู่ในเมอ
Someone else inside the Merlaut.
ร์รอด
Need to find out what Damien knows.
ต้องรู้ให้ได้ว่าเดเมียนมีอะไรบ้าง โอเค คราวนี้ต้อง ต้องไป ต้องไปหาเดเมียนสินะ เดเมียน ดาเมียน โอเค เงียนๆไป เอ้ย ใครโทรมา โอ้เอเดน
Aiden, we had a very unpleasant meeting.
นัดเจอกันได้แย่สุดๆไป เลยนะ
Well, I didn't kill you.
อย่างน้อย ฉันก็ไม่ได้ฆ่านาย
We used to get along.
เราเคยเข้ากัน ได้ฉันสอนนายไปตั้งเยอะ
I taught you so much. Look at you, big-time hacker now.
ดูสิ ตอนนี้นายเป็นยอด แฮกเกอร์แล้ว
Is that you in the news?
ในข่าวใช่นายหรือเปล่า
The vigilante?
เจ้าสารเตี้ย
You mentioned a second hacker at the Merlaut job,
นายพูดถึงเรื่อง แฮกเกอร์คนที่สองในงานเมอร์รอด
but we already knew there was another hacker.
แต่เรา รู้กันอยู่แล้วนี่
You found something new.
นายเจอ อะไรใหม่ๆแล้วสินะ
Ah, intriguing, isn't it?
อืม น่าสนใจ
Come, let's meet and I'll explain.
งั้นมาเจอกันหน่อยสิเ ดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟัง
Tell me, then I'll consider meeting.
บอกมาสิ เราจะค่อยคิดว่าจะ ไปเจอกันดีไหม
Oh, no. My information, my rules.
ข้อมูลของฉันก็ต้องทำตามกฎของฉันสิ
Besides, we need to make up for last time.
อีกอย่างเราต้องมาคืนดีกันสักหน่อยแล้ว
Come soon.
เอเดน มาเถอะ โอเค โอเค ก็ อี พี นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกัน บุยบุย